ให้อาหาร ให้วรรณะ ให้ความอุ่น แล้วก็เป็นทุนของเฮาทั้งหลายเด้ ญาติโยม เป็นทุน ต้นทุน เพิ่มทุนของเฮา ระยะเวลาบ่ดน เอามาเพิ่มบุญเพิ่มกุศล เฮามีโอกาส ญาติโยมทั้งหลาย เฮารับศีลไปแล้ว ศีลห้าก็ถือว่าได้กองบุญใหญ่ห้ากองนะ บ่ได้ศีลแปดก็ถือว่าได้แปดกอง บ่เป็นหยังได้แปดกอง มันเก้ากอง 10 กอง เพิ่นว่าคะลำเนี่ย แต่ว่าก็แปดกองบุญเฮานี่บ่คะลำ ญาติโยมทั้งหลาย นี่แต่เป็นมงคล ผู้ใดรักษาได้ทั้งแปดกองนี่ รับศีลแปด ศีลอุโบสถจั่งซั้น เฮามีกำลัง มีเวลากล้าแข็งจักหน่อย รับเอาไปประพฤติปฏิบัติแปดข้อ แปดกองบุญเฮา ก็ได้ดี ได้ดีคือกัน เพิ่นว่าจั่งซั้น ห้ากองเฮานี่เอาสุดยอด ญาติโยมทั้งหลาย ว่าความเป็นมนุษย์เฮาเต็มร้อยบ่น้อยเด้ ในการที่เฮาก็จะคิดดี เว้าดี ทำดี คนเฮาก็หลายอยู่เด้ ในบ้านในเมืองนี่ก็หลายอยู่ แต่มาบ่เบิด มาแต่บ่ได้ว่าเข้าใจ เข้าใจในบุญในกุศลในคุณงามความดี เขามีโอกาส เจ้าอาวาสเปิดโอกาสคณะครูบาอาจารย์มาร่วมกัน หมู่ใหญ่พอสมควรได้มาจั่งซี้ หาได้ยากเกินได้ ญาติโยมทั้งหลาย เขามีโอกาส ว่าบำเพ็ญบุญเพ็ญกุศลได้เต็มที่ คืออาตมาบอกว่าคันบ่ได้กล้ารับศีลแปด ให้กล้าไว้เด้อ ศีลห้าก็กล้าไว้ บ่กล้าบ่ได้เด้ รับของดีๆ กล้าเด้ ญาติโยมทั้งหลาย กล้ารับไปของดีๆ เนี่ย ส่วนมากเขาบ่กล้ารับเด้ ผู้ลางคนบ่กล้ารับศีลเด้ อันนั้นที่ศีลเนี่ยมันพาให้เฮา สุดท้าย ขอให้บุญคุณนี่ละตนปกปักอำนวยอวยชัยเฮาทั้งหลาย ได้มาได้เพิ่นปฏิบัติไปให้สำเร็จ สำเร็จตามประสงค์ทุกประการทุกท่านทุกตนเถิด ประพฤติพุทธานวิธีกับปริวาสกรรม ของบ้านบุงข่าเฮาทั้งหลาย อันนี้ก็ขออภัยคณะครูบาอาจารย์ เนื่องจากงานมีแหน่จักหน่อยแต่เช้า ก็เลยติดต่อ
ไปใส่บาตร โมทนาสาธุบุญทุกรูปทุกนาม จังหวัด